นี่ตรงที่เจาะไว้แล้วอะ หืม โห ไม่ได้เอาให้กินเป็นเดือน นึกว่าจะไม่กินแล้วเนี่ย โอ้โหสะบัดอะสะบัดอะ โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันใช่ไหม มันใช่ไหมโชค อือหือเปื้อนหมดจ้ะ ดูมันเช็ด ดูมันเช็ด อย่าสะบาดเปื้อนหมดแล้วบ้านอะ ดูมัน ดูมัน ดูมันเช็ด ดูมันเช็ด ดูมัน อืม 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 แม่เพิ่งถูบ้าน มึงอะ อืม มันดื้อ อืม โอ้หิวจัด หิวจัด ไม่ได้ให้กินนาน นึกว่าจะไม่กินแล้ว อิ่มแล้วเหรอ?